สวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้อยู่ในเกม Faily Brakes ครับผม เป็นเกมที่ขับรถเมื่อเหยียบเบรกไม่ได้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับผม เพิ่งโหลดมาเล่นสดๆด้วย โอเค เอาข้างหน้านะมัน เอาเบรกไม่ได้ <laughs> เบรกไม่ได้ อันนี้คือบังคับซ้ายขวาใช่ไหม ด้วยผมซ้ายซ้ายซ้ายขวา อ้าว ว้าวอ่ะ กิ้งไป โอ้โห มีการปลดล็อกรถใหม่ด้วย สุดยอดเลย มาเล่นอีกรอบหนึ่งครับผม โห รถไฟ เสียวมากเลยเมื่อกี้ครับ ข้ามขอนไม้ได้ไหม โอ้ข้ามไม่ได้ เอ้ยเอ้ย เราต้องทำเอ้ย เดี๋ยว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  รถไฟ รถไฟ อุ้ย เกือบโดน เอ้ย เออ เออ <laughs> โดนรถทับอีก เอาใหม่ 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 เอาอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห นกบินหนีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันโล่ใช่ไหม โอ้ป้องกันใช่ไหม อืม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันยังไง อ๋อ มันจะกัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้าอันตราย นี่ชนไปเลย แอน โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นท่ายากด้วย สุดยอดไปเลยรถคันนี้ เหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยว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  ตอนนี้เริ่มมาไกลแล้วผม เจ็ดร้อยเมตรได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ได้ทันดูอ่ะ เออ ไม่ได้ทันดู โอ้โห ปลดล็อกคันใหม่ได้แล้ว อ่ะ รับมันไปเลย โห รถคันใหม่นี่ ใช้ได้เลยครับผม เอ้ย เดี๋ยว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 อ๋อ เหยียบได้ผมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อ้า ชน มีเร็วกับช้าด้วยครับผม ซ้ายข้างล่างเมื่อกี้ โอ้โห รถไอติม มีหลายรถมากเลยครับผม รถเยอะมาก มา อันนี้ดูเหมือนจะเป็นรถท่องเที่ยวผมโอ้ยโอ้โห ข้างหน้ามันอะไรนะ อ๋อ ที่ยิงปืน การสิ่งขวางได้ ข้างหน้านั้นมันอันตรายดิ โอ้โห มาถนนสายใหญ่แล้ว โอ้ย เดี๋ยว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  เอาขับดีๆ ห้ามชนต้นไม้ ไม่งั้นจะตาย ต้องมาขับ ครับ ข้างในยกล้อได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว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  จ่ายอีกแล้วผม แอนขับรถโอ้ นาฬิกาทรายคืออะไร เวลาช้าลง อ้าวไม่ได้ทันดู กระเด็นเข้าน้ำ รถไอติมจะปลดล็อกได้แล้ว อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาเอาอีกรอบนึง เวลาที่ช้าลงอีกแล้วไม่เจ็บอีกแล้ว โอ้ได้รถไอติมสักที ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาเลยรถไอติม มามาลองรถไอติมกัน <laughs> เฮ้ยแปลกดีครับผมรถไอติม แต่ว่ามันใหญ่มุมมองมันดูไม่ค่อยชัดอะผม ว้าเอ้ยเดี๋ยวอ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้ พื้น ยิงให้หมดเลย มุมมองมันมันยากอะผมรถคันนี้มันใหญ่ไงมันก็เลยดูยาก ยกล้อเอ้ย ได้ ขอน้ำ มองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว เออ ตอนนี้ได้ระยะ หนึ่งพัน เมตรแล้วผม ค่อยๆไป โอ้โหข้างหน้ามีเนินเดี๋ยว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  ระวัง ข้างหน้ามีเนินนะผมเมื่อกี้เมื่อกี้มีเนินโอ้รถไอติมนี่ใช้ได้อยู่ผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อันนั้นข้างหน้ามันอะไรอะจรวด missile หรือเปล่า จริงด้วยจรวด missile ปิ้ว เดี๋ยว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 โอ๊ยบังคับได้อยู่ แอน เอ้ยข้างหน้ามันหน้าผานี่แอน ตอนนี้ใกล้จะสองพันแล้วผม ไม่น่าเชื่อว่ารถไอติมจะพาเรามาที่ไกลได้ อ้าอืออ่า โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม